ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะแก้การปวดหลังล่างนะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์นิดนึงนะโยคะ strap นะคะ หรือถ้าใครไม่มี strap นะคะ ใช้ผ้าขนหนูหรือเข็มขัดแทนก็ได้นะคะ ใครพร้อมแล้วมาฝึกไปด้วยกันนะคะ เอาเท้าชิดติดกันอยู่ใน มือยังอยู่บริเวณข้างอกนะคะ นิ้วมือกางออกกว้างๆค่ะศอกชิดค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ แล้วเอาขาขวาค้ำไว้ค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ ถ้าคนฝึกใหม่ค้ำขาไม่ได้ แค่ยกขาก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกสบายๆค่ะ วางคางที่พื้นไว้ค่ะ หายใจออกค่อยๆลดลงช้าๆค่ะ แล้วหายใจเข้ายก ขาขวาขึ้นแล้วเท้าซ้ายค้ำไว้ค่ะ อย่าไปค้ำหรือเหยียบบริเวณหัวเข่านะคะเดี๋ยวอาจจะเจ็บเข่าได้นะ ค้ำเลยเข่าไปหรือ กึ่งกลางหัวเข่าให้ส้นเท้าอยู่เลยหัวเข่านะหายใจเข้าหายใจออกคลายค่ะ ทีนี้งอ เข่าขวาเข้าหา ลำตัวนะตั้งศอกขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะข้อศอกตึงค่ะ อย่าดูถูกท่าง่ายนะค้างไว้ค่ะ ขาด้านหลังเป็นเส้นตรงนะไม่งอขา ขวานะ งอแค่ขาซ้ายนะยืดอกเงยหน้าขึ้นค่ะ ช่วงเอวหลังล่างได้ทำงานนะคะท่านี้นะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆลดลำตัวลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาขวาเอาขาซ้ายไปด้านหลังค่ะแล้วยกขาขวา เฉียง90องศานะคะ เป็นแนวเส้นตรงกับลำตัวนะ ปลายเท้าชี้ออกด้านข้างหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ถ้าใครที่ฝึกใหม่นะคะยกลำตัว ไม่ได้นะงอศอกแบบนี้ได้ค่ะ แล้วกางขาออกกว้างๆนะ ขาขวาออกกว้างๆหายใจเข้าหายใจออกเลือก option ที่ตัวเองไหวนะนี่ option แรกนะ ใครที่อยากตึงเพิ่ม ยกลำตัวขึ้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ แล้ววางลำตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นสู่ท่าชายโปแล้วลุกขึ้นมานั่งพับเพียบค่ะ ขาขวา ขาขวาอยู่ข้างลำตัวนะ ขาซ้าย ขนานกันกับแมทค่ะ ส่งแขนสองข้างออกไป หายใจเข้า หายใจออกวางมือขวา ไปด้านหลังแล้ววางมือซ้ายตามค่ะ ลดศีรษะลงเท่าที่ได้นะ ถ้าไม่ไหวตึงมาก งอศอกช่วยได้นะ ใครได้ลดศีรษะลงที่พื้นได้เลย ใครไม่ไหววางศอกลงที่พื้นได้ค่ะ ถ้าตั้งศอกสองข้างได้ตั้งศอกไว้นะ หายใจเข้ากลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขาซ้ายอยู่ด้านหลังขาขวาอยู่ด้านหน้าค่ะ ท่านี้นอกจากจะช่วยปวดหลังปวดสะโพกแล้วสามารถช่วยนวดอวัยวะในช่องท้องได้ด้วยนะคะหายใจเข้าเหยียดแขน หายใจออก ยกไปทางซ้าย วางมือซ้ายไปด้านหลัง แล้วเอามือขวาตามไปค่ะอุ้ยดังกรอบแกรบเลย แล้วพยายามกด ลำตัวหาพื้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ เท้าไปค่ะเราจะทำปัจฉิโมตนาสนะนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้าหายใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออกยืดตัวก้มลงมาจากปลายเท้าค่ะ ใครจับปลายเท้าไม่ถึงใช้สเต็ปช่วยได้นะ พยายามยืดหลังยาวๆนะให้บริเวณหลังล่างได้ทำงานค่ะ หายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ กล้ามเนื้อมันจะค่อยๆผ่อนคลายนะ ถ้าเรายืดเพิ่มได้เราค่อยๆก้มพับลงเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครมือถึงเท้าไม่ต้องใช้สเต็ปช่วยก็ได้ค่ะ หายใจเข้า ยกมือกลับมาค่ะยกมือประนมสูงค่ะ หายใจออกคลายค่ะ ตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ เอาเข่าขวาข้ามขาซ้ายวางพื้นด้านนอกค่ะเหยียบเต็มฝ่าเท้าขวานะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะเอาศอกซ้ายค่ะค้ำเข่าขวาด้านนอกแขนขวาวางไว้ด้าน หลังแค่ประคองนะไม่ทิ้งน้ำหนักลงที่ มือขวานะ แล้วเอามือจับที่ ข้อเท้าขวาค่ะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ สัก5 รอบลมหายใจใครจับข้อเท้าไม่ได้เอามือจับที่สะโพกได้นะคะ หันกลับค่ะเหยียดขาขวาไปด้านหน้าค่ะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นเอาเท้าซ้ายข้ามขาขวาค่ะ เหยียบเต็มฝ่าเท้าซ้ายเลยนะ ไม่ยกสะโพกลอยนะสะโพกติดพื้นนะคะยกแขนขวาขึ้นยืดกระดูกสันหลังแขนซ้าย วางที่ด้านหลังประคองไว้นะคะ แล้วเอาแขนขวาขัดหัวไหล่ซ้ายค่ะ มือซ้ายวางพื้นด้านหลังนะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ อันนี้ option แรกนะ ใครไหว เอามือขวาวางไว้ที่สะโพกก็ได้ หรือใครไหวมากกว่านั้น เอามือจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ค่ะ ค้างไว้3 2 1กลับมาค่ะ บิดขาขยับขาขึ้นลงขึ้นลงค่ะ แต่ใครไหวไปต่อชันเข่าขึ้นค่ะ ทีนี้เราจะคล้องทั้งสองเท้าเลยนะ เท้าหายใจเข้าหายใจออกยืดขึ้น ยืดขาให้ตึงนะคะ เฟกปลายเท้าหาลำตัวนะ เท่าที่ไหวนะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงขาเข้ามาใกล้ตัวเพิ่มค่ะ พยายามกดหลังเชิงกรานติดพื้นนะไม่ยกสะโพกขึ้นแบบนี้ไม่เอานะ พยายามกด กระเบนเหน็บลงติดพื้นนะแล้วค่อยๆเลื่อนมือไปจับเพิ่มจะได้ตึงเพิ่มนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นเลย ทำแนวท้องค่ะจะได้มีพื้นที่ให้ขาพับเพิ่มนะ สะโพกยังติดพื้นอยู่นะหัวไหล่ผ่อนคลายไม่เกร็งไม่ยกหัวไหล่ขึ้นนะ ผ่อนคลายหัวไหล่กดหัวไหล่หาหูนะคะ แอคทีฟกล้ามเนื้อต้นขาค่ะ ยืดเข่าให้ตึงได้แค่ไหนแค่นั้นขาจะสั่นๆหน่อยนะ กดสะโพกติดพื้นอย่าให้ลอยนะ ท่านี้เหมือนท่าเมื่อกี้เลยหรือท่านี้เป็นปัจจิโมตานาสนะแบบนอนหงายนะคะ ปกติเราจะ นั่งแล้วยืดแขนไว้เอามือจับเท้านะ ถ้าใครไหวเอามือจับเท้าได้จับค่ะ ใครไม่มีเชือกก็จับแบบนี้แทนได้นะ ใครมีอุปกรณ์ช่วยก็ใช้ได้จะได้ ยืดเพิ่ม หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ เลือก option ที่ตัวเองไหวนะใครจับเท้าแบบไม่ใช้เชือกได้ก็จับค่ะ ใครไม่ไหวใช้เชือกช่วยก็จะง่ายขึ้นเนาะลืมกดสะโพกให้ติดพื้นนะ แต่ค่อยๆคลายค่ะงอเข่าค่ะ ปลดเชือกออกค่ะ เอาเชือกวางไว้ด้านข้างค่ะ ชันเข่าวางเท้าค่ะเท้าอยู่แนวเดียวกันกับกระดูกรองนั่งนะคะ นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะส้นเท้าอยู่ใต้เข่านะคะ ใคร ชิดมาก ได้ก็ชิดถ้าชิดมากไม่ได้ก็ให้เท้าอยู่ใต้หัวเข่าแค่นั้นพอค่ะ ไม่ต้องเอามือจับที่ข้อเท้าก็ได้นะคะหงายฝ่ามือวางไว้ข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกกดส้นเท้ากดจมูกเท้า ม้วนก้น ลอยสะโพกขึ้นยกหลังล่างขึ้นค่ะหลังกลางหลังบนขึ้นค่ะ ยกอกขึ้นนะ ใช้ น้ำหนักที่ต้นขาในการยกขึ้นนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางหลังบน หลังกลางหลังล่างแล้วค่อยวางสะโพกเป็นลำดับสุดท้ายนะคะกดจมูกเท้า ม้วนก้น ลอยสะโพกขึ้นยกหลังล่างขึ้นค่ะหลังกลางหลังบนขึ้นค่ะ ยกอกขึ้นนะ ใช้ น้ำหนักที่ต้นขาในการยกขึ้นนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางหลังบน หลังกลางหลังล่างแล้วค่อยวางสะโพกเป็นลำดับสุดท้ายนะคะรู้สึกไหมว่าหน้าขาได้ทำงาน ทีนี้จะขึ้นอีกนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆม้วนก้นกบยกสะโพกรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะยก หลังบนหลังกลางหลังล่างขึ้น ยืดลำตัวให้เป็นเส้นตรงนะคะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางหลังลงมาทีละส่วนค่ะ มีสติรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกายแล้ววางสะโพกลงเป็นลำดับสุดท้ายนะคะค่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วค้างไว้นะคะหายใจเข้า ใครไหวเอามือจับข้อเท้าได้จับ เราจะได้ขึ้นค้างได้นานเพิ่มขึ้นนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกม้วนก้นกบยกสะโพกขึ้น ยกหลังบนหลังกลางหลังล่าง และค้างไว้ค่ะ3 รอบลมหายใจนะคะไม่ต้องหันหน้ามายิ้มแบบจะอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันง่ายสบายในการเข้าท่านะ พยายามหนีบเข่าเข้าหากันด้วยนะ ค่อยๆวางหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้ววางสะโพกลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ เฟกปลายเท้าหายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะเข้าหาหัวเข่าค่ะ โก่งหลังช่วยแล้วนะ3 2 1คลาย ทีนี้ชันเข่าเข้าหาลำตัวเราจะไปอีกข้างนึงนะ ยังไม่เลิกฝึกนะ พักสักครู่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนข้างนะคะตั้งชันขาทั้งสองข้างขึ้น ให้พักในท่านี้สักครู่สัก3 รอบลมหายใจค่ะ เอาข้อเท้าซ้ายพาดที่หัวเข่าขวานะคะ เราจะสนเข็มกันเนาะ ยกเข่าขวาขึ้นมามือซ้ายสอดเข้าไปในช่องประสานกันที่ใต้ต้นขาอันนี้ option แรก หรือประสานที่หน้าแข้ง อันนี้ option 2เนาะเลือก option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเข่าขวาเข้าหาหน้าอกค่ะ แต่ว่าหลังยังติดพื้นอยู่นะ ในขณะที่ดึงเข่าซ้ายเข้า ไปดึงเข่าขวาเข้าหาลำตัวเข่าซ้ายเกร็ง ดันออกจากห่างจากอกนะ เบรกปลายเท้าด้วยซอฟหัวเข่านะคะ หายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าเข้ามาเพิ่มค่ะ ผ่อนคลายลำคอนะยืดคอยาวๆไม่เกร็งไหล่ไม่ห่อไหล่นะคะไม่ยกสะโพกขึ้นด้วยนะคะกดสะโพกลงค่ะ ยืดหลังล่างออกนะ อย่าดูถูกท่าง่ายนะคะยืดค่อนข้างดีนะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายค่ะ ค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจได้เลย ค่อยๆคลายค่ะคลายมือออกค่ะวางเท้าขวาลงไปที่พื้นค่ะ เท้าขวาพาดอยู่บนเท้าซ้ายก่อน เอามือขวาสอดเข้าไป สอดประสานกันไว้ต้นขานะคะ ขออภัย สอดแขนขวาเข้าไปในช่องขาแล้ววางที่ option แรกเอาไว้ที่ ใต้เข่าซ้าย option ที่2วางเหนือหัวเข่าซ้ายนะคะหายใจเข้า หายใจออก กดหัวไหล่ ซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะ เฟลกข้อเท้าไว้ด้วยนะ เป็นการ save เข่านะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวเพิ่มค่ะ ไหวกันไหมเอ่ยอยู่กับใจก่อนนะผ่อนคลายลำคอนะไม่ ดึงหัวไหล่เข้าหาหูนะกดไหล่ห่างหูนะคะไม่ยกไหล่ขึ้นเนาะ ผ่อนคลาย กระดูกสะโพกพยายามให้ติดพื้นไว้นะ ไม่ดึงเข่าเข้ามาจนสะโพกลอยไม่เอานะ สะโพกติดพื้นนะคะ อีกหนึ่งรอบลมหายใจค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออก ดึงเข่าเข้าหาลำตัวเพิ่มค่ะ แต่สะโพกห้ามลอยนะ แล้วคลายค่ะ วางฝ่าเท้าลงที่พื้นค่ะ ทีนี้รวบสายเข้ามาที่มือขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออกดึงขาขวาไปทางขวาค่ะ ถ้าใครวางเท้าขวาได้วางนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตขยับนิดนึง จะได้เห็นปลายเท้าเนาะ ให้สะโพกซ้ายติดพื้นไว้นะ ไม่ต้องขยับออกแบบนี้นะ ยังหลุดเฟรมอยู่ปึ๊บ ไหล่ซ้ายต้นขาซ้ายติดพื้นทุกอย่างติดพื้นนะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายค่ะ รู้สึกยืดที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ ใช้มือขวาในการ ดึงเท้าให้ติดพื้นนะคะ ใครจะทำแขนซ้ายเป็นแคนตัสแล้วบิด หน้ามองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปได้เลยค่ะ ค้างไว้อีกสัก2รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่อยๆยกขาขวากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เอาสายสองข้างมาไว้ที่มือข้างซ้ายค่ะ แขนขวาทำเป็นรูปแคนตัสค่ะ หายใจเข้าหายใจออกวาดขาข้ามไปทางซ้ายติดกำแพงขออนุญาตขยับ ไม่ต้องขยับนะ ตามจอยนะ จะทำให้ดูเฉยๆนะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ใครไม่ได้เอาหมอนมาลองได้นะคะ เฟกข้อเท้าไว้นะ เฟกทั้งสองข้างนะ พยายามให้สะบักขวาติดพื้นไว้นะคะ มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ขาที่อยู่ด้านล่างขาซ้าย active ไว้นะคะ รู้สึกยืดตรงไหนสังเกตดูนะคะ ตรงไหนตึงตรงไหนยืด เส้นข้างขาได้ทำงานนะคะท่านนี้นะคะสะโพกได้ทำงานนะคะ หายหน้าไปทางขวานะ ยิ้มด้วย ฝึกโยคะห้ามเครียดค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายค่ะ ใครได้ แค่นี้รู้สึกยังตึงไม่พอยกปลายเท้าเข้าหาศีรษะเพิ่มได้นะคะหายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกงอเข่าแล้วปลดเชือกออกค่ะ ทีนี้ชันเข่าเข้าหาลำตัวเราจะไปอีกข้างนึงนะ ยังไม่เลิกฝึกนะ พักสักครู่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนข้างนะคะตั้งชันขาทั้งสองข้างขึ้น เอาสแตปคล้อง ไว้ที่จมูกเท้าซ้ายค่ะแล้วยืดเท้าซ้ายขึ้น จับให้รู้สึกตึงพอดีนะคะ หายใจเข้า หายใจเข้างอเข่า หายใจออกยืด ขอให้ขาตึงนะคะ หายใจเข้างอ หายใจออกยืด หายใจเข้างอเล็กน้อย หายใจออกยืด อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้างอ หายใจออกค้างไว้ค่ะ ยืดขาซ้ายตึงนะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาค่ะ ดึงเท้าเข้ามา เท้าไหวยกให้สูงขึ้นค่ะ เหยียดขาขวาไปค่ะ เฟกไปเท้าขวาด้วยนะ กดหลัง ให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ เราจะได้ยืดที่สะโพกซ้ายนะคะ เส้นแฮมสตริงได้ทำงานด้วยนะ ผ่อนคลายสะบัก ไหล่ลำคอนะคะ ผ่อนคลายด้านบนนะ ไม่ยกไหล่หาหูนะ ค้างไว้ค่ะ รวบสาย2เส้นไว้ที่มือซ้ายค่ะ หายใจเข้าค่ะ ทำมือขวาเป็นรูปแขนตัดค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเราจะวางขาไปทางซ้ายค่ะ ขาซ้ายไปทางซ้ายค่ะ สะโพกข้างขวาไม่ยกขึ้นนะ มือขวากดสะโพกขวาไว้ช่วยได้ค่ะ ถึงหรือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะ เฟกปลายเท้าช่วยซอกเข่าด้วยนะ ใครรู้สึกตึงแล้วก็เอามือมาทำเป็นรูปแคนตัสก่อนก็ได้ค่ะ เป็นรูปแคนตัส แล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ จะได้บิดเพิ่มยืดเพิ่มนะคะ หรือใครไม่ไหวเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไร เอาบล็อกมาวางช่วยได้นะคะ ยืดได้เหมือนกัน เลือก option ที่ตัวเองรู้สึกสบายนะ พยายามกดสะโพกขวาลงไม่ให้ลอยนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โยคะบำบัดคือสิ่งวินัยคือสิ่งสำคัญนะคะ ฝึกอย่างน้อยสักอาทิตย์ละ3ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ